ตรงนี้จริงๆนี่พี่
นี่ อ่า
อัศจรรย์มาก ลูกสวยดีด้วยเนาะ
ลูกสวย
รสดีมากเลยนะรสเล็บดี
ต้นนี้ ประมาณสี่กิโล
แล้วใช้วิธีนี้ไม่มีการกลายพันธุ์เลยใช่ไหม
ไม่มีการกลายพันธุ์
จะได้
ไม่ว่า
พันธุ์แน่นอนเลย
พันธุ์แน่นอนแล้วก็ตัวนี้คัดเลือกมาแล้วคัดเลือก
อืม
พันธุ์ที่เราชอบใจเราต้องการแล้ว อ่านะครับ
อืม
อ่า
เนี่ยเตี้ยจริงๆเลยนะ
เนี่ยต้นนี้เป็นตั้งแต่นี้ตรงนี้เลยต้นนี้
อัศจรรย์เลย อ๋อโอ้โห
มันดกวันก่อนตัวนี้
กี่ปีเลยต้นเนี้ย
ไม่ต้นนี้ก็อายุเท่ากันแต่ว่าตั้งไว้ตอนที่เพาะกิ่งอ่ะมันจะเพาะกิ่งใหญ่มานะเพาะกิ่งใหญ่มาแล้วก็ต้นนั้นเพาะกิ่งเล็กยิ่งเล็กยิ่งดียิ่งกิ่งยิ่งว่าคืบหนึ่งเนี่ย
เท่ากันนะ อืม อืม อืม
สมมติว่าผมขายมะละกอตอนกิ่งเนี่ยบางคนเขาจะไปจองกิ่งใหญ่คือคนที่เอากิ่งใหญ่เขาไม่รู้ว่าไอ้กิ่งเล็กจะได้นานกว่า
อืม
นะ เนี่ย
อืม
ไอ้พันธุ์นี้ลูกจะเกลี้ยงสวยแล้วก็เนื้อจะหนาประมาณ
อายุหลาย เป็นนานเป็นปี
สามปี
สามปีเลย
สามปีปลูกเมล็ดเนี่ยสองปีครึ่งเนี่ยสูงเอาไม่ถึงแล้วอันนี้สามปีพอได้สองเม็ดสองเม็ดปุ๊บเนี่ยตอนต้นลงมาปลูกปุ๊บควันต้นทิ้ง
เก็บลูกกินได้ อ๋อ อ๋อ อืม
เอ่อควันตอมนี่ให้เหลือหนึ่งเม็ดเนี่ย มันจะแตกในครั้งแรกเนี่ยประมาณห้า
อืม
ตอนห้ากิ่งไปปุ๊บเนี่ยอีกสองเดือนมันจะแตกประมาณหกถึงเจ็ด พอหกเจ็ดแล้วเนี่ยก็ตัดไปในหนึ่งปีเนี่ยข้างหลังนี่ประมาณสิบกิ่งแล้ว
อืม
ยิ่งต้นนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจะใหญ่ออกข้างแล้วตอนนี้
อืม อ๋อ อืม
แล้วกิ่งจะเยอะ
เก่ง
ตอนไปได้เลยประมาณสี่ห้าปีก็ตอนไปได้หมายความว่าหนึ่งต้นเนี่ยถ้าว่าไม่จมน้ำอะไรตายนะ
อืม
ก็ผมว่าได้เป็นร้อยกิ่ง ไม่ต้องใช้ดิน
อ๋อ
อุ้ยแตกรากเลย
โอ้แตกรากแล้ว
อ่าเนี่ย
แน่กล้องพอดีเลยเนี่ย
เนี่ยแตกรากแล้วหนึ่งราก
เดี๋ยวบังบัง ออกรากปริมมาเลยนะ เออ
อ่าเนี่ย
บากไปแค่เนี้ยนะ
ใช้ปาดเนี่ยเนี่ยเอาไม้ไม้แข็งๆเนี่ย
เอาเอา ปาดเข้าไป เหรอ
อ่าเนี่ยไม้แข็งๆ
เหรอเสียบไปด้วย
อ่าแซมด้านนี้มีรากไหม
นั่นนะไม่เห็น
อ่าด้านนี้มีไม่มีรากรู้สึกจะไม่มี
เออ อ๋อเนี่ยเอาเอามีดเอามีดปาดเข้าไปลึกๆเนี่ยนะ
อ่าด้านนี้ด้านนี้มี อ่ามีปาดลึกๆเนี่ยเข้าไปเกือบครึ่งต้นเลย เศษสามส่วนสี่แล้วก็ออกรากนี้กล้องไม่รู้จะจับได้ไหมรากเนี่ย
อ๋อ อืม เห็นเห็นเห็น
เนี่ย
จับได้อยู่
อ่านี่ประมาณ
ก็ต้องเอาไม้เสียบค้างไว้หน่อย
อ่า
เพื่ออะไรไม่ให้มันติด
อ่า ไม่ให้แผลนี้ติด
ติดอ๋อ
สมมติว่าแผลนี้ติดรากนี้จะไม่แตก
อ๋อ
ได้หนึ่งต้นเอากาบมะพร้าวเนี่ยแช่น้ำให้พอเปียกๆอ่าแล้วก็เอามา
อื ม อ๋อ พุ่มเลย
ทาบทาบเนี่ยกาบมะพร้าวธรรมดาเนี่ยฉีกๆไม่ต้องใช้ขุยมะพร้าวก็ได้
ให้มิด
แล้วก็มัดหน่อยนึงเพื่อที่จะไม่ให้กาบมะพร้าวมันมันตกลงมา
อืม
อ่าพอมัดปุ๊บเนี่ยเอาใช้ถุงพลาสติกเนี่ย
อ๋อ
ถุงพลาสติกธรรมดาถุงพลาสติกอะไรก็ได้ที่
อืม หุ้มไว้
อ่าหุ้มไว้
เพื่อกันความชื้น
กันความชื้น
ให้มันชื้นอยู่นาน
อ่า
ๆอืม
อ่าแล้วก็มัด
กี่วัน
นี่ผมว่าตัวนี้ประมาณเอ่อไอ้ต้นเนี้ยมันจะช้ากว่ากิ่งหน่อยตัวนี้ผมว่า น่าจะสี่สิบห้า
สี่สิบห้าวันเอง
อ่าประมาณสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันอ่าสี่สิบห้าวันหรือว่าเดือนเดือนครึ่ง
สี่สิบห้าวันอ๋อ เดือนครึ่งนะ
ปกติถ้าว่ากิ่งเนี้ยเดือนฤดูเนี้ยกิ่งหนึ่งเดือนหนึ่ง
อ๋อ
เดือนเดือนกว่า
อันนี้ตอนมาใช่ไหมเนี่ย
ตอนมาตัวนี้ตอนมา
อ๋อ เออต้องรู้มีความรู้เรื่องเรื่องพันธุ์มาอีกด้วยนะ
อ่า
เป็นตัวผู้ตัวเมียกระเทย
อ่านั่นใช่
<laughs> ยังมีอีกเลย
นั่นแหละ
เออแต่เขาบอกเขาจะเลือกเมล็ดได้นะว่าเมล็ด มะละกอไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยสมมติได้พันธุ์มาเนี่ย
อ่า
เขาให้ไปลอยน้ำ
อ่า
ถ้าเม็ดตัวผู้ลอยทิ้งไปเลย
อ่า
ที่จมคือเม็ดตัวเมีย
อ่าไม่